อย่างหลุมนี้ก็มี4ต้นนะครับเขาก็จะออกดอกมา4ต้นเลยนะครับ ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับเด็ดชีเฮดอีกเช่นเคยนะครับนี่ก็พาท่านผู้ชมมาลงสวนผักของผมนะครับวันนี้ก็ได้เก็บผักนะครับนี่ครับดูหน้าตาผักที่เราได้เก็บมาครับก็เป็นผักกวางตุ้งดอกนะเก็บมาก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับออกมาสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับเป็น ดอกผักกวางตุ้งดอกนะครับถ้าเก็บมาแล้วนะครับก็จะมา มัดไว้เป็นแบบนี้นะครับแต่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาถุงกระสอบนะครับ มาห่อไว้แบบนี้นะครับ กันเขาเหี่ยวนะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากครับอากาศร้อนจัดครับได้4ห่อแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่ถึงห่อนะครับเดี๋ยวรอเก็บมาแล้วก็ถ้าได้ห่อแบบนี้ก็จะห่อไว้นะครับโดยประมาณนะครับห่อประมาณนี้นะครับ ก็กำลังเก็บกันอยู่นะครับอยู่ในแปลงผักนะครับ ช่วงนี้ก็บ่าย4 โมงเย็นแล้วนะครับอากาศก็ยังร้อนอยู่เลยดอกออกมาสวยๆเลยนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับกวางตุ้งดอกนะครับ ที่เราได้ ปลูกวิธี หยอดเป็นหลุมนะครับวิธีปลูกก็หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมไปอันนี้ก็เอากระสอบ คลุมไว้ก่อนครับ กันลมนะครับถ้าโดนลมก็จะได้นะครับไปดูครับไปดู การเก็บผักกาดกวางตุ้งดอกแปลงนี้ก็เก็บไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบที่2รอบแรกเราเก็บไปเมื่อ2วันก่อนวันนี้ก็เป็นรอบที่2นะครับแปลงนี้ยังเก็บไม่เสร็จคุณแม่ก็เก็บกันอยู่ก็หักเอาดอกอ้วนๆนะครับแปลงนี้ยังเก็บไม่เสร็จนะครับดูดอกของเขาครับ ดอกของเขาก็จะออกมาแบบยาวๆเลย นะครับดูคุณแม่เก็บมาครับ เดี๋ยวเราไปรวมๆที่ตรงโน้นนะครับรวมๆก็แต่งแล้วก็มัดไว้นะครับดู ยอดนี้ครับ ตัวนี้อากาศร้อนนะครับเขาก็จะมีอาการเหี่ยวๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับดูดอกนี้ครับ ก็จะออกดอกมาแทบทุกต้นแล้วนะครับ เป็นผักกาดกวางตุ้งดอกนะครับดอกนี้ก็ออกมาสวยๆเลยครับแม่ก็กำลังจะเก็บมาเดี๋ยวก็ไปรวมกันตรงโน้นนะครับข้างหน้าโน้นนะครับ ก็จะจัดมัดไว้รวมกัน นะครับไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงโน้นก็เก็บเสร็จแล้วนะครับเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บรอบที่2นะครับท่านผู้ชม แปลงนี้ก็เหลืออีกเยอะนะครับ นะครับดูดอกนี้ครับ ก็จะออกดอกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็หักไปนะครับ เวลาเราปลูกเราก็ หยอดหลุมนะครับเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้นะครับอย่างหลุมนี้ก็มี4ต้นนะครับเขาก็จะออกดอกมา4ต้นเลยนะครับ นี่ครับมาดูครับ ตัวนี้ต้นแรกนะครับที่ออกดอกมาต้นที่1แล้วก็ตัวนี้เป็นต้นที่2นะครับต้นที่3ตรงนี้นะครับกำลังจะเริ่มออกดอกมานะครับต้นที่4นะครับ ตัวนี้มี4ต้นก็เราก็จะได้อยู่4ดอกตัวนี้ดอกออกมายาวก็เอาดอกนี้ไปก่อน นี่ครับอย่างหลุมนี้มี2ต้นนะครับ2ต้นก็เอาดอก ยาวๆแบบนี้ไปก่อนเลย แล้วก็ ดอกนี้ก็กำลังจะออกมานะครับนี่ครับ ก็จะได้แทบทุกต้นแล้วครับท่านผู้ชม แต่ละหลุมแต่ละต้นก็ จะทยอยกันออกดอกมานะครับดอกที่ออกก่อนเราก็หักไปก่อน2ดอกนี้ก็พร้อมที่จะหักแล้วนะครับ ดอกนี้หักไปแล้วนะครับดูครับ ต้นนี้โดนหักไปแล้วนะครับ นี่ครับ หักไปแล้ว1ต้นนะครับ ตัวนี้ก็ยาวขึ้นมาอีกนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมครับอากาศร้อนจัด ร้อนมากๆเลยนะครับ อากาศช่วงนี้ก็ มีอาการเหี่ยวบ้างนะก็เป็นธรรมดานะครับโดน อากาศร้อนๆแบบนี้นะ ครับมาดูแปลงนี้ครับ แปลงนี้ก็ ตรงนี้ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ข้างหน้านู้นนะครับคุณพ่อก็กำลังจะเก็บกันอยู่ เก็บแล้วก็ไปรวมกันที่ นั่นนะครับกระต๊อบนั่นนะครับ แล้วก็มาจัดมัดไว้นะครับเอากระสอบเข้ามัดไว้กันลม เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวเฉาได้นะครับเวลาโดนลม นะครับคุณพ่อก็เตรียมใส่กระสอบนะครับ ดอกสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ดอกสวยๆเลยผักกาดของเราครับ ครับก็จัดไปเลยนะครับ พวกก็จัดแบบนี้นะครับจัดหัวจัดหาง จัดดอก เดี๋ยวก็พร้อมมัดนะครับตัวนี้มัดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม มาดูครับนี่ครับมัดใส่กระสอบเรียบร้อยแล้วกันลมนะครับ กันลมกันแดดครับ โชว์ดอกให้ดูนะครับ พ่อโชว์ดอกให้ดูนะครับนี่ครับดอกสวยๆครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ ครับโชว์ดอกให้ดูนะครับ ครับสวยๆแล้วครับ ก็มัดกันลมนะครับถ้าเราไม่มัดแบบนี้ เดี๋ยวโดนลมโดนแดดก็จะเหี่ยวเฉาได้ครับจะไม่สวยนะครับ เก็บมาก็ จะจัดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับคุณพ่อก็จัดอยู่นะครับ จัดได้แล้วก็มัดแบบนั้นนะครับพอไปส่งให้ลูกค้าครับ ก็มีลูกค้าขาประจำอยู่ ก็เป็นผักกาดกวางตุ้งดอกครับรอบนี้เป็น รอบที่2ที่เราได้เก็บกันก็เหลืออีกหลายรอบเพราะว่าต้นบางต้นก็ยังจะ ออกดอกมานะครับนี่ครับอย่างต้นนี้ครับ ตัวนี้ก็กำลังจะออกดอกมาต้นที่หักไปก็หลุมนี้ก็หักไป3ต้นแล้วนะครับก็เหลืออยู่1ต้นนะครับหลุมนี้ก็หักไป2ต้นก็เหลือ ตรงนี้อีก1ต้นก็จะออกดอกมาเรื่อยๆเลยนะ คุณพ่อก็เริ่มหัก มาอีกนะครับตรงนี้ก็ยังหักไม่เสร็จหักดอกผักกาดยังไม่เสร็จครับ ครับแปลง ตัวกลางนะครับ เหลืออีกแปลงกลางใหญ่ๆเลยนะครับ ในการหักดอกผักกาดไปส่งลูกค้าผักกาดดอกผักกวางตุ้งต้น นะครับมาดูคุณพ่อ กำลังจะหักกันอยู่ครับสวยๆแล้วครับผักกาดของเรา คุณแม่ก็ เดินไปไว้ที่กระต๊อบนั่นนะครับ ก็จะได้ทุกต้นนะครับท่านผู้ชม ต้นไหนที่กำลังจะดอกออกมานะครับ เราก็ยังไม่ต้องหักนะครับ หักดอกที่ยาวๆ พร้อมที่จะขายพร้อมที่จะส่งลูกค้านะครับนี่ครับแปลงนี้เยอะเลยนะครับ นะครับ ดอกนี้ก็สวยเลยนะครับนี่ครับ ดอกสวยๆเลยนะครับ ดอกยาวๆแบบนี้นะครับนี่ครับ แต่ละต้นแต่ละดอกครับ นะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมา ดูการเก็บดอกผักกาด กวางตุ้งดอก ก็จะนำไปส่งให้ลูกค้าหักมาแล้วก็นำไป มัดแล้วก็เอากระสอบเข้าหุ้มๆไว้นะกันแดดกันลมนะครับโดนลมโดนแดดก็จะเหี่ยวเฉาได้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ